ดีครับผมนี่เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมี กีตาร์โปร่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกีตาร์โปร่งมือสองนะครับของยี่ห้อ Victoria นะครับผมนี่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นขนาด 41 นิ้วนะครับทรงคอเว้านะครับผมตัวนี้เป็นมือสองนะครับนะตำหนินะครับมีจุดเดียวนะครับ ก็คือจะมีรอย ซ่อมทำสีตรงนี้มานะครับ ซ่อมคอทำสีตรงนี้มานะครับ ผมก็ไม่มีผลต่อเสียงนะครับ สามารถเล่นได้ปกตินะครับ ผมนี่เลยนะครับ งานโดยรวมนะครับ สวยงามนะครับ ผมนะสภาพแบบเหมือนใหม่เลยนะครับ ผมแต่ละตีเป็นมือสองนะครับ นี่เลยนะครับ ติด pickguard ให้เรียบร้อยนะครับ ผมเป็นงานสี sunburst เคลือบเงาแบบนี้เลยนะครับ 41 นิ้วนะครับ ของยี่ห้อ Victoria นะครับ ผม นี่เลยนะครับ ปกตินะครับจะอยู่ที่1,990นะครับ ทางร้านเรา ลดไปเลยนะครับ ก็จะเหลือ1,690 บาทนะครับ ผมนี่เลยนะครับ เป็นกีตาร์มือสองนะครับ ผม ของ Victoria นะครับ ผมนี่เลยเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันนิดนึงนะครับ นี่เลยนะครับ ผมแล้วก็เสียงประมาณนี้เลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ อยากลองสินค้านะครับ สามารถติดต่อ inbox มาที่ร้านเราได้เลยนะครับ ผม